ขอสวัสดี นักเรียนนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ทุกคนนะครับวันนี้เรามาเรียนวิชาพระพุทธศาสนาออนไลน์กันนะครับ วันนี้พระอาจารย์ได้มาอัดวิดีโอ ที่วัดป่าคำบอนสูงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับวันนี้เรามาเรียนคำศัพท์ทางพระพุทธศาสนาคำศัพท์ที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ คำว่า พระวินัย พระวินัยคืออะไรพระวินัยก็คือ กฎระเบียบ ข้อบังคับ ความประพฤติ ของภิกษุสงฆ์ของภิกษุสามเณรนะครับเพื่อให้เกิดความดีงามเพื่อให้เกิดความเลื่อมใส แก่ผู้พบเห็น เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ของคณะสงฆ์เราเรียกว่าพระวินัย พระวินัยนี้ เป็น ข้อที่กำหนดขึ้นมา เพื่อให้ สังคมสงฆ์นั้นเกิดความสงบเรียบร้อยดีงามครับ เพื่อ ให้ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมต่อไปคือคือพระวินัยเนี่ยมันเป็นกรอบเป็นข้อห้ามนะครับ ห้ามไว้เพื่อให้เราได้ปฏิบัติธรรม แบบง่ายขึ้น ให้มันเหมาะสมกับการปฏิบัติธรรมถ้าเราไม่มีวินัย ไม่มีระเบียบอะไรเลยการปฏิบัติธรรมมันก็จะยากครับ คือมันไม่มีสภาพแวดล้อมไม่มี สิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการปฏิบัติธรรมดังนั้นพระวินัยเนี่ย เป็นข้อห้ามข้อบังคับ เพื่อให้เกิดความดีงาม เพื่อเกิดความระเบียบเรียบร้อยเพื่อเกิดความเลื่อมใสศรัทธาแก่ผู้พบเห็น และก็เพื่อให้เหมาะกับการปฏิบัติธรรมต่อไปนะครับเราเรียกสิ่งนี้ว่า พระวินัยนะครับ